อืมคุ้มกว่ารักษาสิวอย่างอื่นเยอะมาก
คุ้มค่า happy ไหมกับทำเลเซอร์นี้ดีมาก
โอ้ดีมาก ใช่ คุ้มคุ้ม
<laughs> คุ้มด้วยโอเค
<chuckles>
ดีมากและคุ้ม หายไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
โหน่าจะ70นะคะแต่ว่าก็ยังมีตรงแถวๆนี้หน่อย
70 อ๋อตรงซ่องจมูกนิดหน่อยความมันหายไปสัก
ใช่ใช่ค่ะ
70% สิวอักเสบเหรอครับ
สิวอักเสบก็เป็นครึ่งนะคะครึ่งหนึ่งได้
ไปครึ่งหนึ่งได้
ใช่
อุดตัน
อุดตันก็น้อยน้อยลงเยอะ
อุดตันก็น้อย
ใช่
แล้วเวลาสิวขึ้นใหม่เยอะไหมครับในช่วงเดือนที่ผ่านมา
มีขึ้นน้อยลงแล้วมันก็ยุบเอง
น้อยลงและยุบเองแห้งเร็ว
ใช่แห้งเร็วใช่ค่ะ
มันแห้งเร็วเนาะแล้วความเรียบเนียนของผิวเป็นไงครับ
เออเหมือนรูขุมขนกระชับขึ้นยังไงไม่รู้เหมือนแบบล้างหน้าแล้วหน้ามันลื่นขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
รูขุมขนก็จะ มันเรียบขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือทำไป3ครั้งวันนี้มาทำครั้งที่4 เนาะเลเซอร์ความยาวคลื่น1726ไว้ทำลายต่อมไขมันที่เป็นสาเหตุของสิวพอทำปุ๊บสิวก็จะหายต่อมไขมันก็ยุบลงไปด้วยหน้าก็จะเรียบเนียนขึ้นด้วยนะที่ฟังดู
ค่ะ ใช่
และที่สำคัญคือพอใจแล้วก็คุ้มค่ามากและหลังจากทำ4 ครั้งนี้อาจจะนัดมาดูบ้างนานๆทีนะคือเพื่อดูว่าประสิทธิภาพของมันอยู่ได้นานแค่ไหนต่อไปก็หวังว่าสิวจะหาย
ใช่ ได้ค่ะ อืม
รูขุมขนเล็กลงต่อมไขมันเล็กลงหน้าไม่มันนะ
ค่ะ